สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเคอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาอ่านบทร้องเล่นเหมือนเดิมนะคะ บทร้องเล่นเพื่อช่วยฝึกนะคะ ช่วยฝึกทักษะในการอ่านนะคะทำให้เราอ่านคำได้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าคำนั้นเขียนยังไงนะคะ ฝึกการอ่านและการเขียนนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนมาอ่านตามคุณครูเหมือนเดิมนะคะ ดูบรรทัดแรก บรรทัดแรกของเรา บ้านหมา ออกเสียงตามคุณครูนะคะ บ้านหมา คำสีตัวสีแดงๆตรงนี้นะคะ คืออักษรนามนะคะ ที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ก่อนตรงนี้นะคะ คืออักษรนามหอมอาหมา เดี๋ยวเราจะได้เรียนรายละเอียดในชั่วโมงถัดๆไปนะคะ มาดูอันแรก บ้านหมา จะทำบ้านหมา มาตีตะปู ตีไปไม่ดู ตะปูจะตำ บ้านหมาทาสี ช่วยทีช่วยทำ ทำไปให้ขำ หมาดำบ้านแดงนักเรียนสังเกตตรงนี้อีกคำหนึ่งคำว่าช่วยชออัวยอช่วยไม่เอกช่วย ปกติสระอัวของเราจะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะแต่พอมีตัวสะกดปุ๊บ สระอัวของเราจะเหลือแค่ตัววอ ไม้หันอากาศตรงนี้จะหายไปนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นชออัวยอช่วย ถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็ นี่ชออัวชัวแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ใส่ไม้หันอากาศแล้วก็ตัววอแบบนี้ แต่ถ้ามีตัวสะกดปุ๊บไม้หันอากาศก็จะหายไปนั่นเองนะคะ คำไหนที่นักเรียนยังอ่านไม่ได้นักเรียนก็สะกดเหมือนเดิมนะคะ สะกดก่อนแล้วก็อ่านเป็นคำ หน้าถัดไป วัวขอกินหญ้า วัวร้องมอมอ วัวขอกินหญ้า พ่อแม่ไปนา หาหญ้ามาให้ วัวกินหญ้าพอ แม่พ่อดีใจ แม่วัวโตไว วัวให้นมดีมาดู คำที่คุณครูทำเป็นตัวสีแดงๆเหมือนเดิมคำแรกตรงนี้ อันนี้จะเป็นคำอักษรนำหอนำหอยออาหยาไม้โทยาคือคำอักษรนำเดี๋ยวคุณครูก็จะลง รายละเอียดให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคำนี้อ่านว่านม นอโอมอนม เราออกเสียงสระโอเราออกเสียงสระโอนะคะ แต่สระโอของเราเห็นไหมคะไม่มีเราออกเสียงว่านอ โอ มนมแบบนี้ใช่ไหมคะแต่เวลาเราเขียนเราไม่ต้องเอาสระโอมานะคะเราก็เขียนแค่พยัญชนะต้นแล้วก็ตัวสะกดแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรื่องสระเปลี่ยนรูปเนี่ยเดี๋ยวคุณครูก็จะพาเรียนในชั่วโมงถัดไปเช่นกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาลงรายละเอียดกันนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้ให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะฝึกอ่านตามที่คุณครูพาอ่านนะคะแล้วก็ฝึกอ่านเองดูนะคะว่าเราอ่านได้ไหมนะคะคำไหนอ่านไม่ได้สะกดนะคะสะกด คุณครูจะเน้นย้ำเสมอนะคะบอกว่าให้จำพยัญชนะต้นให้ได้จำสระจำตัวสะกดได้นะคะจำวรรณยุกต์ได้แล้วเราก็จะอ่านคล่องนะคะสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะสู้ๆค่ะ